ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมโจมสุกลศาสิจุลกะครับ
นุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์
นั่นเนี่ยเกศเสสวัสดิ์ปันแล้วก็บอกนายยุธยาครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสะบัดช่อสะบัดช่อ
สวัสดีช่อสวัสดีช่อ เจอพวกเราสามคนเวลาดีๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้พบกับเรื่องราวความบันเทิงที่รสชาติจี๊ดจ๊าดจัดจ้านแน่นอนค่ะ
วันนี้ผมเปิดรายการแบบวัยรุ่นเลยเห็นไหมฮะ
อ่าใช
ทำไมครับ
เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกันบนเวทีสะบัดช่อของเราเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นไอดอลขวัญใจวัยรุ่นเลย
่ อื
อืม
ม
ทำอัลบั้มมาแล้วแปดอัลบั้มเป็นโปรดิวเซอร์เองทุกอัลบั้ม
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าความเก่งความฉลาดหน้าตาน่ารักนี่ perfect ทุกอย่างเมื่อตอนเขาอายุสิบสี่นะฮะเด็กหนุ่มคนนี้เคยสอบคะแนนเปียโนเนี่ยเป็นอันดับสองของโลก
โตเวลาอันยาวนานที่เดินและผ่านชีวิตไปส่วนทอนความเชื่อของฉันให้กลายเป็นความไม่แน่ใจว่าความรักและคนหนึ่งคนนั้นที่รอยังมีอยู่จริงไหม อยู่ที่ไหนนะความรักช่วยเข้ามาทักหัวใจของคนคนนี้ พาเธอคนนั้นมาพบกับฉันสักที บอกให้รู้มันมีอยู่จริงใช่ไหม
นานเน็กเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นเปียโนได้
อย่าไปอย่าไปบอกเขาไม่เอา
เขาเล่นเปียโน
เอาสิครับ
เราคุยกับแขกรับ
นะ
เชิญครับเชิญ
เชิญ
ถ้าเรามีของเราต้อง
อย่าไปบอกเขาเราซ้อมกี่ชั่วโมงปกติ
วันหนึ่งอะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มีสองสามชั่วโมง
สองชั่วโมง
สองสามชั่วโมง
คิดว่าน้อยไปนะสอง
เฮ้ยน้อยไป
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยได้ยินเรื่องคุณกับสาวๆเลยคุณ
ครับ
เออใช่
ไม่ชอบใครเลยฮะ
ณตอนนี้ผมอยู่ไม่เป็นที่เลยครับมันไม่มีเวลาจะแบบ
คือถึงมีแฟนเขาก็ทิ้งคุณอยู่ดีเพราะว่าคุณก็ดูต้องทำไปไหนมาไหนตลอด
ถูกครับผมเขาคงไม่เอาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่จริงไหม
ก็ได้
เฮ้ยเงาไงเนี่ย
คืออย่างนี้
เฮ้ยทำตัวไม่ถูกเลยเว้ยผมสงสารพี่นครพ่อเขา
ครับ
เดี๋ยวจะได้ลูกสะใภ้อายุใกล้เมียเดี๋ยว
พี่นุ้ยเขาสวยแต่ผมว่าเขาดีเกินไปสำหรับผมอะครับผม
แต่ว่าตอนนี้ โอ๊ย
เฮ้ย
โอ้ยบัว
เฮ้ยอะไรมีใครเสกหนังควายเข้าท้องหนู
โดนยาพิษเหรอหรือคลอดหรือท้อง
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่ว่าสายฟ้าแลบเป็นอะไรนี่เป็นอะไร
เขาหิว
หิว
เดี๋ยวผมพาไปชิ
อ๋อ
เออ
มดีกว่ากับช่วงสะบัดช่อชวนชิม
สะบัดช่อชวนชิม
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเอาไว้นะครับว่าเวทีสะบัดช่อในค่ำคืนนี้นะครับจะได้มีโอกาสต้อนรับเด็กหนุ่มซึ่งถือว่าเป็นไอดอลของเด็กไทยทั้งประเทศเลย
ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความเก่งกาจในฝีมือดนตรีแล้วก็ในเรื่องของความฉลาดเฉลียวในเรื่องของการเรียน
ครับ
ในเรื่องของการเรียนครับ
อืม
การันตีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยชื่อดังเลย
โอ
ยังไม่พ้อ
ยังไม่พอฮะในเรื่องของการดนตรีเนี่ย
เป็นไงคะ
เคยสอบได้คะแนนอันดับสองเปียโนของโลกเลย
ฮะ
ขอย้ำว่าของโลกนะครับ
ของโลกครับสอบคะแนนเปียโนเปียโนเขาต้องมีการสอบนะคุณ
ของโลก ค่ะ
ครับผม
อีตาคนนี้ไปสอบตั้งแต่อายุสิบสี่ได้อันดับสองของโลก
ฮะ
ไม่ธรรมดา
โอ้โหและที่สำคัญก็คือว่าทั้งแบบว่าทั้งผู้ชายผู้หญิงวัยรุ่นนี่กรี๊ดกราดเขามาก
กรี๊ด
ครับ
และที่สำคัญวันนี้เราจะได้มีโอกาสฟังเพลงใหม่ของเขาด้วย
มากเลยค่ะ ลาเอาล่าสุดเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ฮะเวทีสะบัดช่อขอต้อนรับน้องโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร
อืม
รู้ทั้งรู้ต้องทำอย่างไรแต่ใจมันไม่ทำรู้ทั้งรู้ไม่ควรจดจำยังเก็บเอาไว้ ทั้งที่รู้เธอไม่กลับมา บอกลากันแล้ว และเธอก็คงต้องไป ยังใจที่เธอต้องการก็เข้าใจ ว่าคงต้องยอมรับความเป็นจริง แต่สุดท้าย ก็เหมือนหัวใจมันยัง ไม่พร้อม รู้ทั้งรู้ว่าวันเวลามันจบไปแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าเธอก็คงจะไม่เหลือใจ ทั้งที่รู้ว่าการรอคอยและความคิดถึงไม่ช่วยอะไร รู้ทั้งรู้ก็ยังจะเก็บเธอไว้กับใจ และไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่พร้อมจะลืม นานมาแล้วฉันได้รู้ที่ใครต่อใครพูดให้ฟังว่าชีวิตคนคนหนึ่งถูกสร้างอีกคนมาคู่กันสิ่งสิ่งนั้นเรียกว่ารักเลยอย่ากลัวสักวันสิ่งนั้นจะเข้ามา ตัวเวลาอันยาวนานที่เดินและผ่านชีวิตไปส่วนก่อนความเชื่อของฉันให้กลายเป็นความไม่แน่ใจว่าความรักและคนหนึ่งคนนั้นที่รอยังมีจริงไหม อยู่ที่ไหนนะความรัก ช่วยเข้ามาทักหัวใจของคนคนนี้ พาเธอคนนั้นมาพบกับฉันสักที บอกให้รู้มันมีอยู่จริงใช่ไหม ยิ่งอยากรู้ว่าความรัก จะเปลี่ยนชีวิตของคนหนึ่งคนแค่ไหน และก่อนที่ฉันนั้นจะหมดความเชื่อไป โปรดเข้ามาให้รู้ว่าเธอมีจริง และก่อนที่ฉันนั้นจะหมดความเชื่อไป โปรดเข้ามาให้รู้ว่าเธอมีจริง One two
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
อลังการมากต้อนรับนักดนตรีของเราด้วยนะครับมือเบสของเรานะครับคุณเบิร์ตครับ
ครับผม สวัสดีครับ
มือกลองครับคุณเดฟครับ
คุณเดฟ คุณชาย
คุณ ชายคุณชาย เพลงเมื่อสักครู่ที่เราได้ฟังในชื่อเพลงอะไรครับโตครับ
ฮะนะ
ฮะ
อะไร
อะไรนะไม่ควรถามแขกรับเชิญเราอย่างนี้ไม่ควรถามพี่โตอย่างนี้นะ
ทำไมล่ะ
เพลงเขาออกจะดังใครๆก็รู้จัก
ก็เป็นเพลงใหม่อะให้โตเล่าก่อนนี่ชื่อเพลงอะไรครับสองเพลงนี้
ครับผม ชื่อเพลงเพลงแรกชื่อรู้เพิ่งรู้ครับและส่วนเพลงที่สองชื่อว่าอยู่ที่ไหนครับผม
อ๋อ
อืมแต่ผมว่าไม่แปลกครับที่น้าน้าเน็กจะไม่รู้จักเพลงนี้
ทำไม
เอาละครับ
เพราะว่าน้าเน็กกับพี่โจมเนี่ยควรจะรู้จักรุ่นพ่อของโตอีกที
อะคะ อ๋อ
อย่างแกรนเอ็กอะไรอย่างงี้
เออ เออถ้าเป็นเพลงพ่อน้องโตนี่ได้ทุกเพลง
แน่นะ
ทุกเพลงเลยใช่ไหม
อ่ะ รักใน C major
อ่าโอเคเอาโตโตช่วยเล่นให้หน่อย
แอบรักเธออยู่ในใจ เก็บหัวใจ ไว้ให้เธอ วันทั้งวันฉันมองเมอ คิดถึงเธอ ทุกเวลาเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหม
โอ้โห ยังจำเนื้อได้ด้วย เก่ ผมอีกนะ ผมรู้จักแกน X แต่ผมยังจำเนื้อไม่ได้ที่แก่กว่านายอีกโอ้
และเล่นขนาดนี้อย่างที่น้าได้บอกไปแล้วนะว่าโตเนี่ยได้สอบเปียโนได้อันดับสองโลก
ครับ
ฮะ
เคยเคยสอบได้ครับผมตอนเด็กๆครับผมใช่
อืมแต่ก็ถือว่าเก่งนะ
แต่ว่าถ้าเกิดจัดคะแนนในระดับโลกแล้วเราเป็นที่สองเลย
ก็เก่งอ่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นเป็นสอบในประเภทเปียโนอะไรฮะ
คลาสสิ
คลาส
คลาสสิก
กครับผม
สิก
คลาสสิกเพราะเออผมเล่นอีกประเภทหนึ่ง
เออใช่นะเขาก็
ครับ
เป็นประเภทเป็นโนมือสอง
เล่นเปียโน
คุณ ไม่เขาอันดับสองเฮ้ยคนละแบบกัน
ฮะ ฮะ
คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ครับ
ครับ
ว่าน้าเน็กเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นเปียโนได้
อย่าไปอย่าไปบอกเขาไม่เอา
เขาเล่นเปียโน
เอาสิครับ
เราคุยกับแขกรับ
นะ
เชิญครับเชิญ
เชิญ
ถ้าเรามีของเราต้อง
เล่น
อย่าไปบอกเขา
เรามีของเราต้องเราต้องบอกนะครับ
นี่นะเออน้องโตเล่นตั้งแต่กี่ขวบคะ
สามขวบครับ
สามขวบแล้ว
สามขวบ
น้านะ
ก็ก็ขวบเสร็จๆก็เริ่มแล้วฮะ
จริงเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา คุยเรื่องอื่นอย่าไปสนใจผมอย่าสนใจ
โตโตเขาให้
เฮ้ย
ครับ
เกียรติแล้วครับเขาลุกให้แล้ว
เออเราเป็นรุ่นพี่ไง
ก็ ไอ้อย่างนี้อย่างนี้อย่าอย่าถือว่าสอนเลยเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วกัน
ครับ
ถูกต้อง
โหยืดยืดเส้นสุดฤทธิ์
เพราะว่า คือโอเคในนักนักดนตรีมันจะมีธรรมเนียมที่ดีงามแบบนี้ว่าเออรุ่นพี่ก็ต้องถ่ายทอดวิชาประสบการณ์ให้กับรุ่นน้องบ้าง
ครับ
อ๋
ถูกครับ
อะไรเงี้ย
อ
ถูกครับ
ปกติเราเราซ้อมกี่ชั่วโมงปกติ
วันหนึ่งครับก็เดี๋ยวนี้ก็มีสองสามชั่วโมงครับผม
สองชั่วโมง
สองสามชั่วโมง
คิดว่าน้อยไปนะสองสามชั่วโมง
อุ้ยน้อยไปเหรอ
คุณจะคุณจะคุณจะใส่ใจมากกว่านี้
ฮะ
เหรอเหรอ
สี่ห้าสี่ห้าชั่วโมงต้องมี
เหรอ
อ่า
ต้องประมาณนั้นถ้าอยากจะเป็นระดับมืออาชีพ
เหรอเหรอ
ใช่ฮะ
ครับผมครับ
แบบนี้
ก็อย่างนี้ละกันบางทีเล่นเล่นเพลงเนี่ยพื้นฐานมันต้องยังอยู่นะเรา
ครับผม
ครับ
อ่าดูคอร์ดใน C ใน C major ละกัน
อ๋อโอเค
อ่าครับผม
เป็นพื้นฐานของการเล่นเปียโน
โอเคนะ
คอร์ดใน C major คืออะไรคะ
ครับผม ครับ
ลูกมืออาจเป็นคอร์ด C นะสมมติคอร์ด C นะคอร์ด C นะ
อ๋อคอร์ด C คอร์ด C
อ่า
อ๋อ
นี่ C
อ่า
นี่คือคอร์ด
นะจำ
ครับผม
C
ดีๆนะ
ครับ
A minor เราขยับมาอีกนิดนึง
เอ
อ่
อ๋
ตามด้วย
า
ดีเซเว่น
อ
หรือเปล่า
เป็น D minor เป็น D minor นะ D minor นะ
D minor
เอ
อ่
อ
อ๋
า
แล้ว G นี่
อ
G ขอให้พลิ้วๆเลยนะ อ่า
อ๋อ
โอเคอันไหนลองลองทำให้พี่ดูหน่อยมาลองลอง
อ๋อ อะไรตก
ลองดู
เฮ้ยนี่ก็แสดงว่าเขาเป็นจริงเห็นไหมพื้นฐานเขาแน่น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บ เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงตัวตัวตรงๆนิดนึงโอเค
โอ้โห
ต้องอย่างนี้ด้วย
โอเค อ่าเดี๋ยวลองวางมือ มือไม่สวยเลยนะเราโอเคโอเค
โอ้ ไม่ต้องอย่างนี้ด้วยนะอ๋อโอเค
อ่า อ่ะลองลองใน C major ลองสักชุดหนึ่งอย่างที่พี่ทำให้ดูเมื่อกี้โอเคอ่า อืม
โอ้
อ่า
พอพอได้พอได้ป่ะครับที่
เนี่ยซ้อมไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีละครับ
พอได้
ซ้อมไปแล้ว
น่าอาย
ขยันขยันนะ
อ๋อ
อะนะ
แต่พูดถึงเมื่อกี้
ครับ
เกาะในกลุ่มคอร์ดเมื่อกี้โตซ้อมพี่ว่าโอเคนะ
เขายังไม่เลิกนะ
เดี๋ยวครับ
แต่ว่า
แต่พื้นฐานเขาแน่นพื้นฐานเขาแน่น
ไม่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 มันอย่างงี้เปียโนเนี่ยมือไม่ไม่ใช่แค่มือ
ต้องต้องซ้อม
หูเนี่ยหูมันต้องใช่ด้วย
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เออฟังหูมันต้องแม่น
ฟังไม่เพี้ยนหูไม่เพี้ยน
งั้นช่วยแนะนำโตหน่อยครับ
มันต้องแม่นโน้ตด้วย
ครับผม
ต้องยังไงครับ
ให้นาเน็กเล่นให้ดีกว่าครับ
อ่ะให้ให้น้าให้น้าอ่ะให้น้าเป็นคนกด
อ่ะ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวนาเน็กเล่นตรงคีย์ซีนะครับ
อ่าอ่า
ตรงตั้งแต่ตัวโดถึงโดนี่
โอเค
เหมือนเดิมไหมเนี่ย
เมื่อกี้ไม่เดอะ
เหมือนเดิม โอเค
อ่า
อ่าตัว
และแล้วแล้วเราจะแล้วเราจะทดสอบด้วยการอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพอฟังแล้วไงไงเขาก็เออไหนลองกดกดกดอย่างที่ฟังฟังสิเออ
ใช่ความเร็วลง
เออใช่สาม สี่
โอ้โห ตัวนี้ครับ
อืม
แล้วก็
โอ้โห เอาโน้ตที่น้าได้กดให้มาบรรเลงเป็นเพลงให้สดๆ
นี่แหละ ทั้งหมดที่โตทำคือสิ่งที่พี่พยายามหมายความนั่นแหละ
อ๋อครับครับ
ยังจะกล้า
เอาเอา
ยังจะกล้าให้เครดิตตัวเอง
งั้น งั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพักโฆษณาใช่ป่ะ
ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยครับที่น้าเขายังไม่รู้สึกตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเบรกกันปั๊บใช่ไหมฮะครับงั้นผมไปก่อนลาแล้ว
ใช่ใช่
อย่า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 
เฮ้ย มานี่อย่าไป อ้าวเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับน้องโตแน่นอนค่ะ
ไปเบรกกันก่อน อายแทนเขาเหลือเกิน คนเขาบอกว่าเป็นคุณหนูทำไมเขาถึงมาเรียกเราว่าคุณหนูล่ะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับจริงๆผมก็เป็นเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปคนหนึ่งครับผม
แล้ว ลุยๆเหมือนกัน
นี่แสดงว่าว่างๆมาเล่นเปียโนก็มีแว้นมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ลุยๆคือ
อ่าเออโอ้ยมันลุยกันไป
นะ
เออ
เปล่า
ต้องไปใช้ชีวิตคนเดียวที่ประเทศไต้หวัน
ไปจากไม่รู้เรื่องครับไปจากสั่งข้าวไม่เป็นเราพูดเขาไม่รู้เรื่องก็ชี้เลยกินอะไรชี้เลยครับผม
อ๋อมีมีภาพอยู่มีเมนูอยู่
ชี้เลยไก่
อ่า
อ่าไก่
จะกินไก่
เกิดเราจะสั่งข้าวมันไก่
อ่ะ
อ่า
ข้าวข้าวข้าว
ข้าวแล้วข้าวมัน
มันมัน ไก่
ไก่
สะบัดสะบัดโชว์